หนูไม่อยากไปจากที่นี่เลยค่ะ อยากอยู่ที่นี่กับสามี ใช่ค่ะ หนูอยากจะอยู่ที่บ้าน หรือว่าที่ไหนก็ได้ ที่มีอธิราชอยู่ ผู้คนบอกว่าบ้านผู้หญิงที่แท้จริงก็คือบ้านสามี แต่วันนี้ฉันรู้สึกอย่างแท้จริงแล้วว่าบ้านสามีคือบ้านของฉัน วันนี้ไม่ใช่แค่ฉันที่รู้สึกเท่านั้น ความรู้สึกทุกตารางนิ้วในบ้านหลังนี้อ้าแขนต้อนรับฉันตั้งแต่วันแรก พวกเขาต่างต้อนรับฉัน ตอนนี้สามีของฉันก็เป็นห่วงฉัน การเดินทางของฉันได้นำพาสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในใจของสามีออกมาค่ะ
วันนี้ดูท่าเทวีจะมีความสุขมากเลย
พี่เกสร
น่าตื่นเต้นจังเทวี
ฉันชงชาให้อธิราช ฉันกำลังจะยกไปให้เขาค่ะ
อ๋อ จ้าจ้าพี่รู้แล้วว่าอธิราชกำลังรอเธออยู่ ถ้าเขาดื่มชาที่เธอตั้งอกตั้งใจทำให้เขา พี่เชื่อว่าพวกเธอทั้งคู่ต้องรู้สึกดีขึ้นแน่
พี่ไม่รู้สึกแปลกกับเรื่องเมื่อวานบ้างเหรอคะ หลังจากที่เกิดเรื่องนั้น ฉันคิดว่าแม้แต่อธิราชก็เชื่อว่าฉันเป็นคนขโมยเงินนะ แต่ตอนที่เขาปกป้องฉัน ต่อหน้าคุณแม่ในตอนนั้นน่ะ ศรัทธาของฉันก็เกิดขึ้นมาใหม่ เขาเริ่มที่จะเชื่อใจฉัน และนั่นหมายถึงชัยชนะ พี่รู้หรือเปล่า เราจะมีความสัมพันธ์แบบไร้ความเชื่อไม่ได้หรอกค่ะ คอยดูนะ ฉันจะทำให้เขาเชื่อในตัวฉันให้ได้ ไม่ได้หรอกค่ะ พี่คอยดูนะฉันจะทำให้เขาเชื่อในตัวฉันให้ได้
แค่เห็นเธอทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ได้พี่ก็มีความสุขมากแล้ว
ขอบคุณค่ะพี่เกสรมันก็เหมือนกันน่ะเขาเริ่มที่จะเชื่อใจฉันขึ้นมาแล้วต่อไปเขาจะต้องรักฉันแน่ๆเลย
จะรีบไปไหนเทวี ถ้าเธอเขินจะให้พี่บอกเขาไหมล่ะพี่พูดให้ได้นะ
<laughs> พี่เกสรชาเย็นหมดแล้วฉันจะรีบยกไป
เดี๋ยวก่อนเทวี ทำไมเธอเดินแบบนั้นล่ะขาเจ็บเหรอ
คือในห้องเก็บของแมลงเยอะนะคะฉันคิดว่าอาจจะโดนแมลงกัดฉันไม่เป็นไร
เรามียากันยุงอยู่นะเธอไม่ได้ใช้มันหรอกเหรอทำไมยังโดนกัด
ฉันใช้มันแล้วขอบคุณนะคะพี่เกสรพี่เป็นห่วงฉันมากจริงๆอะ
ฉันสวดมนต์อ้อนวอนขอพรจากเทวา ขอให้เทวีทำสำเร็จ และเปลี่ยนแปลงบ้านหลังนี้สักที ฉันหวังว่าทุกความสัมพันธ์จะเป็นไปได้ด้วยดี อย่างน้อยๆขอสักคน ได้มีความสุขกับชีวิตแต่งงาน
ไม่เห็นหรือว่าฉันทำอะไรอยู่นะแล้วนี่อะไรกัน นี่ หัวเราะอะไรมีอะไรเหรอ
คุณโตขนาดนี้แล้วแต่ยังไม่รู้วิธีติดกระดุม
เดี๋ยวก่อน ทำอะไรอ่ะ จะบ้าหรือไง
รอเดี๋ยวเดียวเอง ยิ่งคุณหนีจากฉันมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งใกล้คุณมากเท่านั้น